แตกสวดสวดอยู่ <laughs> หลายหลายพี่นะ โอ้ยกุ้งทั้งนั้นเลยเด่นทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปูจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่นะ แตกสวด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 เลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาอีกแล้วค่ะ แดดดีดีพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่าน้ำบ่ลงค่ะวันใดมันลงตอนสองทุ่มกว่าแต่ตอนนี้กำลังบ่ายสี่โมงกว่าๆหนึ่งสี่โมงแรงแต่ว่าแพ้ก็สิลองสอนเบิ่งว่าคันแดดฮ้อนปานนี้มันต้องมีกุ้งแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าและอีกอย่างหนึ่งเขามีสุดแบบว่ากันเปียกมันบ่ต้องย่านเนาะจ้ะมามาลุ้นมาลุยนะกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าสิพาสอนกุ้งอีกแล้ว <laughs> มันนี้ แดดดีๆสอนกุ้งเนาะจ้ะเนาะอุ้ยบรรยากาศดี ลมลมก็บ่แห้งคักปานใดเด้อพี่น้องถ้าอยู่เทิงอันนี้แห้งอยู่แต่ว่าท่านท่านมาอยู่นี่บ่ได้ยินเสียงลมปานใดเนาะ เนี่ยมันมันบ่เข้าโทรศัพท์มั้งเนาะจ้ะเนาะ เตรียมอุปกรณ์ของเราเลย สอนเลยเนาะจ้ะเนาะ ลองดูจะได้ไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะ ลองเบิ่งบ่เสียหายเนาะจ้ะเนาะ ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันเด้อ มีอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า กุ้งกระโดดออก
Hvad fanger du?
อ้าว rejer.
Rejer?
<laughs> Ja.
Nå.
Men det er vand for høj.
Er det ikke for tidligt?
Nej, det når, når man bliver varm, så det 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 kommer. Men det var skal vende lidt
Ja.
lavvand.
Okay.
Det kommer flere.
Jeg troede først, det var hen i august eller sådan noget.
Ej, nu kan godt også. Jeg var også og fisk sidste uge. I weekend.
Okay.
Ja.
Hvor lækkert.
Ja.
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า หลุดเฟรมไปหน่อยกับยาบากันเด้อพุ่นนะ วัดมีแต่โตใหญ่ๆเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู มาเก็บซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ดามเตรียมมาแบบนี้ บ่ได้สิ ต้องเอาถังลงเนาะ นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยลงไปรอบแรก ได้หลายเติบได้หลายหลายจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะเยอะเยอะค่ะเยอะ นี่ เมื่อกี้ฝรั่งเอิ้นถามเธอเธอหาหยังสันไปเลยว่าหากุ้งอุ้ยปูเดี๋ยวปูเดี๋ยวเก็บ ปูก็เอาว้ายนั่นหล่นไปซ้ำบ่เป็นหยังเดี๋ยวว่าสภาพไปตกปูต้องหากอยู่ อากาศมันหอนๆจังสิเนาะพ่อแม่พี่น้องได้หลายเติบเลยค่ะเด้อรอบแรกของเฮาขนาดน้ำบ่ลงได้นี่ถ้าน้ำลงสิขนาดใดคะมีแต่โตใหญ่ๆงามๆนี่มึงติล่ะป๊าดมาเก็บซอยมาดามเนี่ยพ่อพี่น้องจ้ะไปตะขัวกินถ้ามันหลายก็สิเฮ็ดจอมไว้อีกคือเก่าผักก็เริ่มแก่เบิดแล้วล่ะพี่น้องช่วงนี้ก็สิพาหาสอนอีปูส่วนตัวเอาปูตัวนั้นก่อนเอาหล่นลงไปพุ่นอีกแล้ว <laughs> สงสัยเราบ่อยากเมื่อน้ำเอาบ่เป็นหยังนี่ปูนิ่มเอาได้ไปให้กุ้งกินในถังบ่ได้ส่วนเอื้อยซ้ำหอยก็สิเอาอยู่เด้อหอยของแสบหอยก็เอาจ้ะตัวนี้แสบๆเนาะโอ้มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องจ้ะไอ้ปูปูตัวนั้นให้เราลงทะเลไปซะปล่อยไปซะปูบ่เอาเดี๋ยวสิพาไปตกกับตัวใหญ่ๆเอาไปไว้ถ้าเห็ดนั่นนี่ <laughs> ไปไว้ถ้าเห็ดหยังหูบ่เห็ดอันเห็ดอีปูดองปูเค็มนะจะใส่ตำบักหุ่งสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะรอบแรกถือว่าได้หลายมานมานพุ่นนะพุ่นนะมูเจ้าเบิ้งเอาอีปูปล่อยลงทะเลขอยสิปล่อยเจ้าลงทะเลขอยบ่เอาเจ้าดอกฝรั่งเพิ่นดำหน่อยนึงเพิ่นห้องใส่แพทแล้วนางอยู่แพทบ่เห็นแพทตกใจอ้าวแพทว่า <laughs> แต่ก็บ่ได้แสดงอาการตกใจแห้งค่ะคนใดดอกเรามาเบิ่งเยอะข้ามมาคิ <laughs> Ikke ret meget, men uh, det er godt nok for en gang.
Ja, lidt har jo også bare.
Ja, den er stor, den er god. Prøv at kigge. Se. Ja, der er også her.
Nej. Ja, ja, ja.
Ja.
Ej, der er der mange.
Ja, og så den er stor, ikke?
Nej, den er flot, ja.
<laughs> Ja. <laughs>
Spiser du også krabberne?
Ja,
Ja.
men der tager, jeg tager stor en. Den der, jeg, den der, det er meget bedre, jeg giver til rejer. Måske det vil spise.
Ja. Ej, hvor er de fine.
Mm. <laughs>
Så hvor lang tid kan du så øh, blive ved at fange dem?
Uh, cirka en time. Fordi det tager lidt tid, fordi der vand ikke så lav. Sidste uge, ikke? Jeg var, det, det, kun tre gange, jeg var ude i vand,
Ja.
så færdig. Der har cirka tre kilo.
Ja.
<laughs> Det er rigtigt, fordi...
Ej, de smager så godt.
Mm, kan du godt lide?
Ja.
Nå.
Ja, jeg, altså, som barn, nu er jeg fra Vesterhavet og fra Blåvand
Nå, okay.
og Esbjerg. Og der, øh, min far, han øh, lærte os også, og hvad hedder det, der gik man med den sådan hen ad havbunden.
Ja, okay.
Ja.
Ja.
Og, far, og det synes jeg, jeg kan huske, det var sådan noget juli, august.
Okay.
Øhm, og vi fangede også fladfisk ved at træde på dem, og så samle dem op.
Nå. Ja. Ja.
Ja.
Det er spændende.
Og samle blåmuslinger og sådan noget.
Ja, ja, musling, ja også.
Ja. Og det glemmer mange danskere. De er ikke så gode til at bruge det spisekammer, vi har lige herude, ikke?
Ja.
Det er jo fantastisk mad, vi har.
Ja, det er fantastisk. Ja, det er sådan natur, meget, meget natur, jeg kan godt lide.
Ja. Og det er jo meget sundere end alt det, man køber.
Ja, det er meget sundt, ja.
Og har en helt anden smag.
Ja, det er rigtigt.
Ja, det er fantastisk. Der er også.
Mm.
Bor du herude?
Jeg bor op på den anden side, jeg bor i Bejbjerg.
Nå,
Ja.
så kører du bare herover og fisker.
Ja, ja. Mhm.
Ej, det er da fantastisk. Der er jo også skønt herovre.
Jeg kommer tit her, fordi um, her er det ikke så mange mennesker.
Nej, præcis.
Ja, jeg bor der.
Det opdager.
Kender du Anbuen Strand?
Ja, ja.
Ja, jeg bor lige der. Men der, der, der er mange mennesker, de er ude og svømme.
Ah, ja, der er jo alt for mange mennesker.
Ja.
Det er ikke hyggeligt.
Nej, nej, nej.
Nej. Jo, altså det er da fint nok at gå ned og få en is, men man kan jo ikke tage ud og fiske og sådan noget.
Altså. Nej, nej, nej. Ja, det er rigtigt.
Og der er fyldt med skrigende børn og
Ja. Så her det, det er
ja, det er helt fantastisk.
godt sted, ja.
Det er første gang, jeg sådan lige har kørt ned til denne her strand.
Nå. Okay, den er så flot, ikke?
Men det er da et dejligt lille sted.
Ja, dejligt.
Her kan man godt sætte sig ud med en god bog og et tæppe.
Ja, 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 det er rigtigt. Så du kommer lang vej? Nej, ikke så lang.
Jeg bor lige inde i Vejle.
Nå, okay, du mener før han din far, nå, i Esbjerg i Bogvand, ja.
Jamen det er, nej, nej, Esbjerg, der er jeg vokset op som barn.
Nå. Nå, okay, nu du bor her også. Okay, ja.
Ja, ja. Jeg har faktisk min søn med, han sidder, han har bare, han har bare pollenallergi, han sidder oppe i bilen.
Nå. Nå. Nå, okay, ja.
Så han vil ikke lige ud.
Nej, nej, nej.
Men øh,
Så har han fået så meget så ikke så godt også,
ja,
ikke?
så vi skulle bare lige ud og køre en lille tur, og så, øh,
Ja. Se det hele, fordi det, ja.
så fandt jeg da lige den her lille side, og jeg tænkte, det kunne vi godt lige køre ned og se.
Ja,
Det er dejligt.
der er hele vejen der, der er også mange steder for sted.
Ja.
Der er så dejligt her.
Nå, bor du også her i Vejle? Det er dejligt.
Hvad siger du?
Jeg siger, bor du også her i Vejle? Det er dejligt.
Ja, så bor jeg lige inde i centrum.
Ja.
Jeg bor faktisk lige ved Føtex nede ved havnen.
Nå,
Inde ved den havnekaj helt derinde ved Rundkørslen.
der. Ja, ja, jeg kender. Ja, jeg kender godt der.
Ja, der bor jeg.
Ja. Der, der is, der,
Så jeg bor også tæt på vandet.
der, den der isbutik, jeg elsker.
Ja,
<laughs>
ja, ja, Roberts Isbar. Ja, vi har den bedste isbutik, og vi har den bedste Føtex.
Ja, jeg elsker. Jeg, jeg, jeg spiser hvert år sammen, det er åbent mange gange.
Ja. Ja, de er virkelig gode, de is.
<laughs> Ja, den bedste is i Vejle, synes jeg.
Ja, det er det. Absolut.
<laughs> Ja.
Ja.
Så, ja.
Ja, ja, nå.
Det er godt at snakke med dig. Ja.
Ja, i lige måde, så må du have en god fisketur.
Ja, tak. Ja, tak, og god tur til jer.
Ja, hej hej.
<laughs> Hej, hej. อืมหลายเติบอยู่พี่น้องผู้เขาเจ้ามามาคุยเล่นนำอืมเดี๋ยวสิพาไปสอนอีกเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้ออีกหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกอยู่เด้อจะได้ขอเก็บก่อนพ่อแม่พี่น้องจ้าทั้งสอนกุ้งทั้งย่านพ่อใหญ่ที่เราอันเขาเอิ้นอีหยังน่ะพ่อแม่พี่น้องเขาเอิ้นวินอีหยังอะนะ <laughs> โอ้ยเราเซินไปเซินมาอยู่นั่นพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่แพทย์ละญาติแล้วเซินมาใส่แพทย์ประสันแล้วลมคุกลมข้านจะอีหยังแพทย์ก็สอนอยู่นำหมู่นั่นล่ะแล้วเพิ่นก็สิระวังอยู่ดอกแล้วแพทย์แพทย์ก็บ่เข้าไปไกลเราปานใดดอกพูนน่ะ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 เอาเอาเราเราเราลงแล้วเห็นบ่ว่าบ่เข้าไปไกลแล้วก็มามาฟังอยู่ได้พี่น้องเพราะว่ามันลางเทื่อเรายอบ่ได้เราตำแพทย์เฮ็ดจังไดเนาะแล้วก็เล่นอยู่พอปานนั้นแพทย์ก็สอนกุ้งอยู่นำหมู่นี่ล่ะเนี่ยรอบสองหังได้หลายพ่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่เทิงย่านพ่อใหญ่อันนั้นเทิงอันนี้มาเบิ่งกุ้งนำมาดามเด้อพุ่นน่ะกุ้งหลายหลายพ่อพี่น้องขนาดนี่ขนาดน้ำน้ำบ่ลงเด้นี่นี่ปูนิ่มเอาเอาพุ่นน่ะแตกสวดสวดอยู่พี่น้องเห็นบ่แตกสวดสวดอยู่จ้ะเฮ้ยหลายหลายเก็บก่อนเก็บกุ้งก่อนเด้อพี่น้องจ้ะนี่สิเอาเดี๋ยวสิเน็กไว้พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นนำให้มันขึ้นมาสูงๆเนาะโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังสี่เฮ็ดจังสี่เออแล้วเฮาก็เน็กไว้นี่นี่เห็นบ่จ้ะพุ่นน่ะแตกสวดสวดอยู่พ่อแม่พี่น้องงามค่ะกุ้งพุ่นน่ะมีแต่โตใหญ่ๆเนาะพุ่นน่ะเฮ้ยนี่เฮ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ๋ามีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะกุ้งมีแต่โตใหญ่ๆเด้อพุ่นน่ะโอ้ยอย่าฝ่าเดี๋ยวเสียให้ถ่ายรูปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำแน่เจ้าอย่าดิ้นเด้อเจ้าอย่าดิ้นเด้อพุ่นน่ะงามบ่จ้ะสวยสวยงามเนาะลงถังไปซะดีๆบอกหอยก็เอากุ้งก็เอาหอยก็เอาหอยมันแสบมั้งต้องเอา เราเซินอีกแล้ว เซินไปอีกแล้วพุ่นนะ พุ่น <laughs> อุ้ยฝ่าวเซินได้จะอย่ามาเซินไก่ข่อยเวลาข่อยนี่เด้อพ่อใหญ่ นั่น <laughs> เวลาข่อย ส่อนกุ้งน่ะนะ ข่อยย่าน ย่านแล้วเบรกบ่อยู่ย่านแล้วมาตำแหมพี่น้องเรื่องของเรื่อง หอยนี้อร่อยมากนะขอบอก มันกรอบจ้ะ เหลือหน่วยใหญ่ๆเพิ่น ไปต้มแล้วก็แกะ ไว้ถ้าแกงไว้ถ้าลาบกินแซ่บสุดยอดเลย เหลือเก็บพุ่นนะมีแต่โตใหญ่ๆมาเก็บกุ้งใส่มาดามเนี่ยพ่อพี่น้องจ้ะ เอ้ยสวยพุ่นนะแดดดีเพิ่นส่งรูป เพิ่นกินไว้ก็อายเพิ่นมาให้น้องเบิ่ง บ่ได้ส่วนมาส่อนกุ้งส่วนบัวหาลังเถื่ออายแล้วสิใส่รถจังซี่นะพี่น้องเบิ่งบักหอยเพิ่นจับกันพุ่นนะ <laughs> สุดยอดจ้ะ งามค่ะ พุ่นนะพี่น้องจ๋า หอยก็ได้กุ้งก็ได้ปูน่ะบ่เอาแพทเก็บออกเพราะแพทว่ามัน มันโตบ่ค่อยใหญ่ ว่าสิไปนั่งตกเอาอยู่จะสิเวลาสิทันบ่บ่ทันก็บ่เป็นหยังเดี๋ยว ยามใดเฮาสบโอกาสเฮาค่อยมานั่งพุ่นน่ะจูบกัน จูบกันจังซั่นล่ะค่อยๆเก็บบ่ยาก จูบกันไว้เออ จูบเอาหน่วยใหญ่ๆไปเด้ออย่าเอาหน่วยน้อยมาจูบกันนะ หน่วยน้อยก็ปล่อยลงทะเลคือเก่า เอาหน่วยใหญ่ๆเฮ้ยกุ้งแม่พี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปขัวกิน ไปเฮ็ดกุ้งจอม แสบตะนายพุ่นนะเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย เห็นน้ำบ่บุนี่ บุยไปบุยอยู่จะเห็นน้ำบ่เห็น เฮ้ยว่ามันทิ่มกุ้งลงทะเลบ่ <laughs> ส่วนมาบอกเมื่อยนึงปูต้มโตหน่อยเขาบ่เอา หอยเขาก็เอา หอยเอาหน่วยใหญ่ๆพุ่นนะกุ้งดินดาวๆอยู่พี่น้องเจ้าเบิ่งพุ่นนะ พุ่นนะเฮ้ย เอาละพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวสิไปส่อนมาอีกพุ่นนะอุ้ยหมูเจ้าเบิ่งพุ่นนะเต้นสวดสวดแตกสวดสวดอยู่มันหลายค่ะมันสิเก็บโดนเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 แพทลงไป นี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ตั้งกล้องเพราะแพทย่างไปทั่ว ปูก็ได้หลายที่แรกว่าสิบ่เอา เอาละล่ะเพราะว่ามัน ติดติดลมในส่อนกุ้งอันนี้สิสิไปเก็บอยู่เฮือนเด้อจ้ะนี่ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวสิเทใส่ถังเดี๋ยวสิเก็บปูออกเบิ้งพ่อแม่พี่น้อง แตกสวดสวดอยู่หลายบ่นี่มูเจ้าเบิ้งที่หลักพุ่นนะ พุ่นนะ <laughs> หลายคักพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย จักว่าหอยจักว่า ปูจักว่ากุ้ง สุดยอดอีหลี นี่ เขาก็สิเลือกเอาหอยหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวไปเลือกอยู่บ้านที่เก่าหั่นล่ะ พ่อพี่น้องจ๋า แตกโดนโดนแตกสวดสวดอยู่เห็นบ่มีแต่โตใหญ่ๆเบิ่งติล่ะพุ่นนะ พุ่นนะอุ้ย เนี่ยแตกสวดสวดอยู่เห็นบ่พุ่นนะหลายมีแต่กุ้งทั้งนั้นพุ่นนะอุ้ย กุ้งทั้งนั้นเลยจ้า ว้ายน่ะอย่าโดดอ่อนมาล่ะ เดี๋ยวสิเอาใส่ถังเลยแต่สิเก็บเก็บปูออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวปูแล้วสิกัดแล้ว ขาดทอนเบิดเลยพุ่นนะหลายบ่จ้า หลายบ่คะพี่น้องคะ เยอะมาก ปูก็หลายโต ปูก็เก็บใส่ถังหอยนั่นแหละ อุ้ยแตกสวดสวดเดี๋ยวสิลงอีกจ้ะ เดี๋ยวลงผ้าไปสอนอีก เดี๋ยวสิไปเก็บอยู่เฮือนแล้วเพราะว่า มันจะเริ่มค่ำแล้ว แห้งสอนแห้งมวนเด้อ มันกุ้งหลายไหมพี่น้องขนาดน้ำบ่ลงได้นี่แพทสอนไอ้ในสาหร่ายนี่แหละแพทเขย่าเขย่าเอาเนาะ โพดโพบักโม่บักแตงบ่พี่น้องเบิ่ง อุ้ยเดี๋ยวไปซอยกันเก็บอยู่เฮือนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า กุ้งหลายค่ะเจ๊จอยเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งขนาดน้ำบ่ลงได้นี่ สอนไอ้ในสาหร่ายซื่อๆได้นี่เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ <laughs> พุ่นน่ะ <laughs> พุ่นแตกสวดสวดอยู่ไม่ใช่โตใหญ่ๆเจ้า <laughs> แตกสวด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 เลยดูสิกุ้งมีแต่โตใหญ่ๆเนาะ นี่อีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่ง แตกสวดสวดอยู่ <laughs> หลายหลาย พี่นะ โอ้ยกุ้งทั้งนั้นเลยเด่นทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปูจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นนะ แตกสวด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 เลยเห็นบ่ น่ะพุ่นนะ หลายคักหลายแน่เด้อนะ เดี๋ยวสิพาเมื่อละบัดนี้สิพาไปเก็บอยู่บ้านเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าขอเหลือเอาเอากุ้งกับปูออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปกัดกุ้งเฮาเบิด ขอเลือกเอา คุณปูออกก่อน แล้วกัดอีหลีเด้ หอยก็หลายคือกันแต่ว่า บ่โทษเลือกดอกไปเลือกอยู่บ้านเอา พุ่นน่ะ หลายคักพี่น้อง หอยนี่แพทเก็บออกแน่เลยได้นี่หอยตัวน้อยๆ โอ้ ตัวน้อยหลายก็บ่เอาเอาตัวใหญ่ๆ ได้หลายโตปูน่ะบ่ต้องไปตกหญ้ากันยังวะ คันสิเอาน่ะ เดี๋ยว อ้าว มีแต่โตใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาเมื่อบ้านไปเลือกอยู่บ้านแล้วก็ เสียเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้หลายปานใด มาผู้เดียวกับหมานอยู่จ้ะมื้อนั้นมาพออันพี่คนไทยกับหมานหมาน มื้อนั้นที่บ่ได้หลายปานใดสอนให้เพิ่นนำ <laughs> ลงไปที่บ่ได้เปิดกล้องนะสอนให้เพิ่นบักอย่างหลายนึง สอนให้เพิ่นหารอบนะพี่น้องจ๋า เพราะว่าแพทย์คิดว่าแพทย์ได้แล้วนะเพิ่นสอนบ่ค่อยได้เนาะก็เลยสอนซอยเพิ่นเพราะว่าแพทย์มีสุดลงเพิ่นบ่มีสุด เฮามีสุดลง ก็สอนซอยเพิ่น บักหอยก็ได้หลายเติบแล้ว ก็สิเก็บใส่อีกจักหน่อยอยู่ เก็บในหันละ ปลาก็ได้มาแล้วแล้วคือสิตายแล้วล่ะเอาไปโหลดละปลาน่ะได้หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าแพท บ้านตายบ้านตายตายยัง ตายไปยังยัง ยังบ้านตายย้อนลงน้ำเลย เพราะว่าลังแพทได้โตบักไงหนึ่งแพท ว่ามันโตก็ใหญ่เติบอยู่แต่ว่าก็จะสิไปเฮ็ดหยังกินมานี่ตายแล้วเรียบร้อย ห้อยปูล่ะกินแล้วนี่ ปูกินเพิ่นพี่น้องจ้า ที่เลือกเลือกอยู่นี่เลือกปูออกเด้อ นี่กับปลาตายละไปยัง ตายบ่ตายก็ลงขึ้นสู่ทะเลไปเถอะ ปูนิ่มเอาอยู่ บ่พอสิได้เฮ็ดกินนะไหม ถ้ามันหลายๆก็พอเฮ็ดประจมอยู่ต้นมันได้หลายมันก็บ่ได้หลายปานใด เฮ็ดปนก็กุ้งไปก็ได้เนาะพูดถึงว่า พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โทษเอาบ่นี่ตายเรียบร้อย ตายเรียบร้อยเอาไปไว้ได้ ปูยังมาซ่อนอยู่ในนี่อีกอยู่ หลายคักยังวะ หมานหมานจ้ะพี่น้องจ้ะ ส่อนสามรอบ มื้อนี้ มื้อนี้ส่อนแค่สามรอบตัวนี้ ส่งคือสิตายคือสิเป็นตายแล้วล่ะมั้งหมานมากจ้ะ โอเคเดี๋ยวไปติดตามรับส้มอยู่งานเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ยคุณนะ อี สุดยอดอีหลีจ้ะคุณนะ หลายคัก นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อเพราะว่าอันมาหอดเฮือนแล้วลืมไปว่าอันลูกมามื้อนี้เพิ่นกับพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมัน เสียงดังเนาะจ้ะเนาะแพทก็เลยเก็บเฮ็ดเสร็จแล้วนี่สอนสามบาทพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเต็มนี่ อันนี้ บ่แม่นจักโลนี่ประมาณห้าโลได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลงไปสามเทื่ออีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ สามเทื่อประมาณห้าโลหกโลได้พ่อแม่พี่น้องได้หลายคักเบิ่ง สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะเยอะมากสอนม่วนคักพ่อแม่พี่น้องคันว่าบ่ค่ำบ่มื้อนี่ค่ะเป็นมื้อธรรมดานี่สิสอนจน พุ่นละจนเบิดแห้งพุ่นละ <laughs> แต่อันนี้มันมันมันอยู่โดนบ่ได้เนาะมันก็เริ่มมืดแล้วเฮาก็จะได้ไปเฮ็ดงานมื้อใหม่คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อพุ่นนะ งามบ่พี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆเด้อพุ่นนะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็อย่าลืมมัน ฝากกดติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจน้ำเด้อจ้าเด้อแฟนเพจจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามคักเนาะสุดยอดความหลายพุ่นนะ ปูหน่อยเพิ่นยังดิ่นดองดองอยู่เลย สุดยอดเลยจ้ากุ้ง สุดยอดความงามความหลายเนาะสอนหมานคัก